อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมนะครับ ทอง กิจกรรมหมุนกระดานนะ ท่องแม่น้ำและภูเขานะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวตอนนี้คือหมีซื้อไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็คือราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย ทองนะครับ ต่อการแลกลูกเต๋า สิบ เต๋านะครับ ซึ่งหมีได้ทดลองซื้อหมดแล้ว ยี่สิบ เต๋าก็ประมาณ หมื่น นะครับ หมื่น ทองคุ้มหรือเปล่านะ โดยส่วนตัวคือ ที่หมีลองเปิดมาทั้งหมดเนี่ย ค่าค่าทีมอัพหมดแล้ว ค่าค่าทีมตรงนี้ก็คือเพื่อนๆทำสามารถทำภารกิจประจำวันทำไปเรื่อยๆก็ได้ครับ แต่ว่า หมีไม่แน่ใจว่าจะครบจะทันหรือเปล่านะ สองร้อยห้าสิบ หมีคิดว่ายังไงก็ต้องมีก็ต้องมีเอาเอา ตำลึงแรกครับหรือทองแรกนะ หรือเพื่อนๆจะเติมเงินก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้หมีได้ทดลองมาทั้งหมดแล้วหมีเติมหมีซื้ออะทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น ทองหมีได้กลับมาเนี่ยหมุนไปหมดเลยครับ ประประมาณ ประมาณ แปดสิบกว่ารอบอะ หมีได้ ทองเนี่ยคืนมาอยู่ประมาณ หกพัน ลงทุนหมื่นหนึ่งได้ทอง หกพัน แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนเนี่ยแก่นทองอาบไฟเนี่ย อันนี้หายากนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนหินกั่นหรือว่าเออไอเดี๋ยวมีขอพูดก่อน เงินทองเราได้คืนมาจากตรงนี้ครับเห็นไหมจุดที่ยืนอยู่เนี่ยมันจะได้ห้าสิบ ถ้าจุดนี้ได้ร้อยหนึ่งแล้วก็จุดที่สามเนี่ยร้อยได้ร้อยห้าสิบถ้าเราลงจุดที่สามบ่อยๆเนี่ยก็แทบมันก็แทบได้ทุนคืนเลยถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ เนี่ย ห้าร้อยได้สิบลูกเต๋า เราไปลงจุดร้อยห้าสิบสักสองรอบแม่งก็ได้สามร้อยก็แทบทุนคืนแล้วถูกไหมครับแล้วตอนที่เราผ่านปักเป่งเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะได้ quest ครับได้ ได้ทองคืนเยอะอะจุดไฟเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหมีได้คืนร้อยสองร้อยแล้วก็ห้าร้อยตอนจุดไฟที่สามคือหมีรู้สึกว่ามันคุ้มครับคุ้มเพราะว่าเราจะได้เจ้าเสบียงเนี่ยไปแลกของเยอะ เสบียงไปแลกของอะไรได้บ้างใช่ไหมครับอันนี้หมีแลกตาพยัคฆ์ไปรอบแล้วถ้าเกิดหมีไม่ได้แลกตาจริงๆหมีไม่น่าแลกตาพยัคฆ์เลย คือมันก็ดีแหละแต่ถ้าเปิดเกลือไปก็เท่านั้นมีขอแนะนำให้แลกอันนี้ครับหินทะลวง เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปแลกอย่างอื่นนะอันนี้แนะนำเฉยๆอันแรกที่ควรจะแลกก็คือสุ่มทองก่อนอันนึงแล้วก็เอ่อไปแลกเนี่ยครับหินบุกทะลวงหายากเพราะว่าสายฟรีสายเติมน้อยของทองหายากถูกไหม มาแลกตรงนี้ดีกว่าครับลงไปแลกตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมีแลกเลยแล้วกันมาเดี๋ยวกูจะได้แบบเออกลัวเดี๋ยวไปกดตาพยัคฆ์อยากจะเปิดกวนอูอีกแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เลยนะ เฮ้ยอันนี้ก็คุ้มนะเอาจริงๆอ่ะหกสิบอันได้ตั้งสองหมื่นเลยนะ สองเค คูณสิบ โอ้ย สองหมื่นนี่ได้โคตรเยอะเลยอ่ะเออน่าสนใจอยู่แต่หมีคิดว่าสายฟรีสายเติมน้อยควรจะแลกอันนี้ก่อนครับเหตุผลเพราะว่าอะไรอ่า เหตุผลเพราะว่าการที่เราจะได้ของทองหรือว่าการแลกหินทองเนี่ยโอ้โหมันมันมันยากมากเลยนะถ้าไม่เติมเงินนะครับโดยที่ว่ามันเอาไปทำอะไรใช่ไหมอันนี้หมีขอแนะนำเลยว่า กวนอูควรจะสี่ดาวอันนี้ก่อนเลยครับแล้วจะโหดเหี้ยมอำมหิต สุดๆเลยนะนี่อันนี้ครับ ถ้าเกิดเราอัพกระบี่ทองเหลือมอุกกาบาตเนี่ยเออสี่ดาวใช่ไหมครับมันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นก็คือว่าเมื่อ เอช พี ของผู้สวมใส่สูงต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical skill จะเพิ่ม ห้าสิบ ซึ่งตอนนี้หมีไปสามดาวแล้วหมีจะได้ที่ damage skill เพิ่ม สามสิบสาม ถ้าเกิดสมมุติหมีอัพเนี่ยเป็นขั้นสี่ดาวเห็นไหมจะได้อัตรา critical skill เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดยส่วนตัวคือกวนอูใส่สิงอยู่แล้วแล้วบวกกับอันนี้ก็คือ critical ร้อยเลยครับ ก็คือตีใครก็ติดคีอะสมมุติเรา skill ใส่เขา สามแสนใช่ไหมติดคีทีก็หกแสนเลย ถือว่าเป็นอะไรที่สายฟรีสายเติมน้อยควรจะมาทำกระบี่ทองให้กวนอูแต่แต่แต่อย่าลืมพยายามเปิดกวนอูไปเรื่อยๆจนหกดาวจริงๆตอนนี้หมีลองห้าดาวก็มันก็ใช้ได้แล้วนะแต่คือต้องเล่นเกมเร็วนะต้องเล่นเกมเร็วต้องฟาดปุ๊บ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 ตายเลยประมาณนี้นะครับเห็นไหมซึ่งเจ้าหินทองเนี่ยใช้ทั้งหมดสี่อันในการปลดขั้นสามดาวไปสี่ดาวแต่ว่าถ้าปลดดาวแรกเนี่ย ปลดดาวแรกมันใช้แค่ก้อนหนึ่งถ้าปลดสองดาวก็ใช้สองก้อนปลดสามดาวสามก้อนแล้วนี่ปลดสี่ก้อนปลดไปสี่ดาวก็เลยใช้แค่สี่ก้อนนะครับ ถามความคุ้มหมีก็หมีก็กล้าบอกเลยว่าคุ้มครับเพราะว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราเราได้เสบียงมาใช่ไหมครับเราเอามาแลกอันนี้ได้เนี่ยเห็นไหมแลกได้ห้าอันเพื่อนๆแลกไปสี่อันก็ไปไปทะลวงกระบี่ทองแค่นี้จบเลย แค่นี้ก็โหดมากแล้วกวนอูอ่ะ นี่กระบี่ทองเหลือมนะ หรือว่าเพื่อนๆจะไปทะลวงของทองอื่นก็ได้แต่ว่าตอนนี้กวนอูของหมีเป็น damage หลักแล้วไงคู่กับจู่โล่งนะครับ ก็อย่างที่หมีบอกแหละคือการที่เราลงทุนหมื่นทองไปใช่ไหมครับมันก็ได้ทองคืนมาประมาณ หกพัน อยู่แล้วประมาณ หกเจ็ดพัน เลยแหละที่ที่หมีลองนะแล้วก็ในส่วนคือเราก็จะได้ของทองฟรีหนึ่งอันเลยถูกไหมครับแล้วก็เนี่ยเราก็ไปแลกกิจกรรมเนี่ยไปแลกไอหินบุกทะลวงหายากเอาให้หมดเลยก็ได้นะมันมันหายากจริงสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะถ้าเป็นสายสุลต่านไม่ยากเพราะว่าเติมไปมันมันจะมีให้อยู่แล้วครบโควต้าโอ้แต่ว่าอย่างสายที่เติมไม่ถึงหมื่นสายหลักพันอันนี้หายากนะพูดจริงๆแล้วมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวละครเราตัวละครหลักเราเก่งมากด้วยนะครับอ่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับผม ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณ เอ เค แซ นะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ